สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพัฒนุชก็เอาหัวอาหารมาให้ปลานะคะ เลี้ยงปลาด้วย เนี่ย มุบมิบมุบมิบ กินกันใหญ่เลย ป้าพัฒนุชก็เลี้ยงปลาหลายอย่าง ตัวสระนี้2 ปีเลี้ยงได้2 ปีแล้วปลา นี่ก็สระของป้าพัฒนุชเองนะคะ จากนี่ไปนี่ ไง นี่คือสระป้าพัฒนุชเองค่ะ แล้วก็จะพามาดูป่าหน่อไม้นะคะ ป้าพัฒนุชก็มีป่าหน่อไม้ด้วย นี่นะคะ หน่อไม้ หน่อไม้ก็คือหน่อไม้ของป้าเองค่ะ ก็มีสวนหน่อไม้ด้วย ก็มีหน่ออยู่นะคะ ทำไป400 ต้นค่ะ นี่นะคะ มีกล้วยด้วย ปนกับหน่อไม้ ยังไงก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้ป้าพนุชด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ